เพื่อโชว์โซเชียลแคมเปญเฟต์นะคะแล้วก็ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่วันนี้เนี่ยจิ๊บจะมาแนะนําอาหารเสริมจ,จิ๊บนั่นเองนะคะนั่นคือตัวโรลิก้าซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากๆเลยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นดีๆอยู่ด้วยนะคะ,ะก็อาหารเสริมตัวนี้นะคะ,ล,ะลักดันเร็วช่วยในเรื่องผิวขาวโดยการที่ไม่ใช้กรุต้าไม่ใช้คอลลาเจนนะคะแต่ว่าทําให้ผิวขาวได้ด้วยสารตั้งต้นกรต้าอ,อ,อีกทีหนึ่งที่เรียกว่า a l a เนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทานเข้าไปขาวเร็วแน่นอนแล้วก็รีีวววิิหลายรยนะคะคคือ บอกเลยว่าไม่ใช่รีวิวที่ปลอมแน่นอนนะคะเป็นรีวิวที่ลูกค้าพอใจและส่งให้จะเห็นเลยว่าผิวเนี่ยบางคนเนี่ยที่ดำเนี่ยก็กลับกลายเป็นคนขาวเลยก็มีนะคะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจิ๊กจะมาสาธิตการชงให้โดยการใช้แก้วของอเบดี่นะคะซึ่งแก้วของเวโรนิก้าเนี่ยนะคะเป็นแก้วที่เราทำมาเพื่อแจกนะคะสำหรับการซื้อ2กล่องนะคะเราจะแถมแก้วหนึ่งไปแล้วให้ส่วนลดอีก100บาทนะคะแก้วนี้เนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะคะ มีเป้าหมายตอนละเอียดอยู่ข้างในด้วยวิธีการชงนะคะก็คือให้ใช้น้ำประมาณแบบตรงนี้พอนะคะแล้วก็ใส่เป็นพันหนึ่งซองทานเช้าซองเย็นซองนะคะรับรองว่าเห็ดความต่างในหนึ่งกล่องแน่นอนค่ะตัวนี้เนี่ยทานติดต่อกันเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยนะคะว่าทานไปแล้วเนี่ยจะเกิดการตกครางไหมหรือว่ามีอันตรายกับผิวอะไรเลย,เลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ไม่เกิดการสะส,สมค่ับถ้าเกิดว่าเราทานเกินไปเนี่ยแล้วร่างกายเราไม่สามารถดูดซึมได้เนี่ยมันก็จะขับออกละอย่างนี้นะคะวิตามินตัวนี้เนี่ยใช้กลไกการย่อยพิเศษนะคะใช้กลไกในการย่อย6-8ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อยๆดูดซึมเข้าไปในร่างกายเรานะคะค่อยๆดูดซึมไปเรื่อยๆในแต่ละวันก็คือดูดทีละนิดทีละนิดทีละนิดท,ท,ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถถูกดึงไปใช้ได้หมดก็เลยทำให้เห็นผลไวค่ะวิธีการชงเชกนะคะก็คือเทแค่นิดเดียวค่ะก็ละลายแล้วนะคะ ไม่มีแบบลอยขึ้นมาอยู่ด้านบนหรือว่าตกค้างอยู่ด้านล่างเลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ดื่มได้เลยค่ะอร่นนอยมากเลยค่ะสำร,ร,รับโปรโมชั่นแก้วนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อ2กล่องเนี่ยรับแก้วหนึ่งใบได้เลยนะคะพร้อมส่วนลดอีก1น0้อบาทแต่ถ้ายิ่งซื้อเยอะเท่าไหร่นะคะก็จะยิ่งได้ส่วนลด,ดเยอะเท่าน<ช>ั <ๆ S 2> ้นเพื่อ <ๆ S 2> เป็นการตอบแทนลูกค้าค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะสามารถซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเป็ดดีดโดยทั่วไปเลยนะคะอย่าลืมนะคะว่าแก้วมีจำนวนจำกัดนะคะต้องรีบๆซื้อนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย